เตรียมตัว ระวัง ไป
เฮ้ย กูบอกแล้วใช่ไหม ให้มึงดึงเป็นจังหวะ มึงดึงแบบเนี้ยมันก็แพ้อยู่วะ อะไรของมึง เพราะมึงเป็นอย่างนี้ไง มึงได้ออกแรงหรือเปล่าเพราะอย่างนี้พี่ถึงแพ้ของมึงอ่ะเฮ้ยสวัสดีค่ะ
ดี
หยุด บอกให้หยุด หยุดหยุด หยุด ครูครับเขาตีกันไม่หยุดเลยหยุดมันต่อยผมก่อน เมา มึงนั่นแหละหาเรื่องก่อน
เงียบ หยุด พอได้แล้ว
ได้แล้ว
อะไรอ่ะทะเลาะกันเรื่องแค่นี้อะนะ
ผมห้ามแล้วนะครับครู
ห้ามบ้านเลยถ่ายคลิปเพื่อ โอ้โห
โอ้ยเล่นดี กอบเล่นดี
ใจเย็น พวกเธออะ อยู่กันมาตั้งนานแล้วอ่ะ ผ่านอะไรมาก็ตั้งเยอะตั้งแยะจำไม่ได้กันหรือไง
กอบก็เป็นครูนี่ใช่ไหม
ไม่ได้
จำไม่ได้ยังไง
จำไม่ได้
จำไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ทำไม
ไม่ได้งั้นก็ไปดู